มีข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะที่วิเคราะห์ตรงกันค่ะว่าน้ำท่วมภาคใต้รอบนี้หนักจริงๆมาจากหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นพายุปริมาณน้ำที่เร็วและมาแรงด้วยทำให้น้ำท่วมครั้งนี้ใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะแต่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ยอมรับไกลๆนะคะว่าเราอาจจะต้องมีการปรับระบบการเตือนภัยกันใหม่ด้วยในขณะที่เช้าวันนี้ค่ะอำเภอรามันจังหวัดยะลาก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมากขึ้นแต่ที่ระดับน้ำยังคงทรงตัวคือที่อำเภอเมืองนราธิวาสและพื้นที่ปลายน้ำอย่างอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีตอนนี้กำลังเดือดร้อนหนักนะคะซึ่งคนในพื้นที่เองก็พยายามช่วยกันส่งต่อข้อมูลพยายามให้ความช่วยเหลือกันส่งมอบยาและอัปเดตสถานการณ์กันเองเท่าที่จะทำได้ค่ะ
Hang, mugi dalek nung kat tak?
อย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเป็นโพสต์ของกลุ่มเยาวชนบือลูกายามูเพื่อการพัฒนาเป็นเพจชุมชนในพื้นที่สายบุรีจังหวัดปัตตานีพยายามจะสื่อสารข้อมูลของชุมชนบริเวณถนนสายหลักเพชรเกษมบ้านละหารสายบุรีถนนสายบุรีต้นไทรเพื่อที่จะให้เห็นนะคะว่าแม้รถจะเคลื่อนไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังกันอยู่เพราะว่าระดับน้ำมันยังสูงอยู่เลยเช่นเดียวกันกับเพจอื่นๆด้วยอย่างเช่นที่นี่นราธิวาสและที่นี่ชายแดนใต้ที่พยายามจะช่วยกันอัปเดตข้อมูลเส้นทางการจราจรหรือความช่วยเหลือต่างๆด้วย ให้คุณผู้ชมดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพมุมสูงล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทำให้เราเห็นภาพของน้ำจำนวนมากที่ไหลมาจากอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสมาสมทบกันที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำค่ะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างทั้งบ้านเรือนมัสยิดโรงเรียนและพื้นที่การเกษตรอย่างบ้านหลังนี้นะคะเจ้าของบ้านเนี่ยก็ทำได้เพียงมองกระแสน้ำที่ไหลเข้าท่วมอย่างรวดเร็วและรุนแรงจากบริเวณชั้น2ของบ้านในขณะที่ถนนก็ชำรุดและถูกน้ำกัดเซาะหลายจุดเลยค่ะส่วนบ้านชั้นเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมิดหลังคากันหลายหลังเลยส่วนที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสระดับน้ำยังทรงตัวบ้านเรือนร้านค้ารถยนต์และวัดถูกน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะกำแพงวัดพังเสียหายเป็นแถบเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอรามันจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่อบต.อาซ่องช่วยกันเดินลากเรือท้องแบนฝ่าความมืดและกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเพื่อนำอาหารเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านซึ่งตลอดเส้นทางนะคะก็พบซากวัวที่ถูกชาวบ้านผูกเอาไว้แต่หนีน้ำไม่ทันเนี่ยค่ะก็นอนตายแบบนี้ด้วย รวมถึงรถจักรยานยนต์หลายคันนะถูกน้ำท่วมค่ะแม้เช้านี้ระดับน้ำมันจะค่อยๆลดระดับลงมาแต่ชาวบ้านก็ยอมรับว่าน้ำท่วมรอบนี้หนักที่สุดและทุกครอบครัวตั้งรับไม่ทันจริงๆนะคะหวังแค่จะเอาชีวิตรอดก็ต้องปล่อยทรัพย์สินบางส่วนให้เสียหายไปค่ะ อย่างที่ทราบกันเมื่อวานนี้เนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปนราธิวาสเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้ประสบภัยสิ่งหนึ่งที่นายกมองเห็นคือระบบการเตือนภัยโดยระบุเลยนะคะว่าแม้จะเข้าใจว่าน้ำมาแรงและเร็วแต่มันก็อาจจะต้องหาแนวทางการเตือนภัยกันใหม่เพื่อป้องกันและลดผลกระทบค่ะ
ตามพยากรณ์ก็น่าจะโชคดีว่าไม่มีฝนแล้วครับใช่ไหมแต่เราไว้ใจไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดี นะครับถ้าต่อไปก็ต้องดูเรื่องระบบเตือนภัยนะครับต้องให้กรมอุตุ ทำงานแบบเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะครับในการให้การ เตือนภัยนะครับ
นอกจาก3จังหวัดชายแดนใต้แล้วนะคะปภ.เขาก็รายงานว่ายังมีอีก2จังหวัดคือสตูลและสงขลาที่ประสบอุทกภัยรอบนี้เหมือนกันประชาชนเองก็ได้รับผลกระทบมากกว่า 68,000 ครัวเรือนด้วยค่ะ แม้หลายคนจะบอกว่าปัจจัยของฝนพายุต่างๆในรอบนี้ทำให้สถานการณ์ของน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายปีแต่ก็จะมีคนบอกอีกนะคะคุณผู้ชมว่าน้ำมันท่วมทุกปีทำไมมาตรการการรับมือถึงไม่ถึงมันควรจะดีกว่านี้หรือไม่นี่เป็นเสียงสะท้อนของภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เองที่ตั้งรับไม่ทันด้วยเวลานี้ภาคประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้เองก็พยายามค่ะระดมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆสิ่งของที่จำเป็นเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ช่วงที่หน่วยงานต่างๆยังมาไม่ถึงชาวบ้านคนในพื้นที่ก็พยายามช่วยกันเองนี่แหละค่ะ เราได้รับข้อมูลจากทีมแพทย์พยาบาลสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขนะคะซึ่งเป็นกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขมุสลิมที่ส่วนใหญ่ปฏิบัติงานอยู่ในชายแดนใต้ค่ะส่งภาพบรรยากาศในช่วงที่กำลังลงปฏิบัติหน้าที่ออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมร่วมกันกับรพสต.ในอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ไปที่ศูนย์พักพิงมัสยิดบ้านเจ๊ เกขออภัยค่ะซึ่งพบว่าชาวบ้านมากกว่า150 คนส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยเรื้อรังด้วยนะคะต้องกินยาต่อเนื่องแต่ปัญหาก็คือยาที่ต้องใช้เนี่ยมันจมหายไปกับน้ำค่ะทีมแพทย์ของสมาคมจันเซี่ยวจึงได้จ่ายยาที่จำเป็นให้กับชาวบ้านพร้อมทั้งตรวจสุขภาพให้ด้วยและจัดทีมร่วมกับอสม.นำยาไปแจกให้ถึงบ้านเลยนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็สำคัญเหมือนกันทีมสนามจันเซี่ยวก็ได้ร่วมกันกับเครือข่ายเตรียมอาหารที่ครัวกลางเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือให้กับชาวบ้านในเขตอำเภอระแงะด้วยนายกสมาคมจันเซี่ยวก็บอกนะคะว่านี่คือช่วงเวลาที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกันค่ะเหตุการณ์นี้เข้าใจว่าทุกฝ่ายน้ำมันมาเยอะมันมาเร็ว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยมีบทเรียนมาก่อน ดังนั้นเนี่ยก็มีข้อเสนอว่าภาครัฐเนี่ยควรจะรับมือได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะการช่วยเหลือเฉพาะหน้าค่ะ
เราขาดก็คือขาดเรื่องเรือนะเรือท้องแบนเนี่ยนะเราไม่มีนะ อย่างของเทศบาลเองของอบตเองในพื้นที่นี่เขาเต็มที่แล้วแต่จำนวนเรือมันมีน้อยไม่พอ เพราะปีนี้เนี่ยน้ำมันแรงแล้วก็น้ำมันหลากเยอะหลายพื้นที่มากเลยอันนี้จุดหนึ่งที่น่าเห็นใจเนาะในระดับพื้นที่ทีนี้ที่สำคัญผมมองก็คือว่าอบตหรือว่าอปทนะระดับท้องถิ่นเนี่ยเขาเต็มที่มากเลยนะครับเต็มที่แต่นั่นแหละปัจจัยก็คือว่าของไม่มีบางทีเงินที่จะไปช่วยเหลือในเรื่องของอาหารก็ขาดก็เลยประเมินว่าปีหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่มีการจัดการผมเชื่อว่าเหตุการณ์มันก็จะเกิดอีก มันสไตล์ของคนบ้านเราด้วยไงพอเกิดเหตุการณ์ก็ลืมไปแล้วก็ไม่ได้มาทบทวนไม่ได้มาเตรียมการ
นั่นแหละค่ะ เป็นความกังวลว่าเดี๋ยวมันก็เกิดอีก มันอาจจะต้องมีมาตรการที่เข้มข้นด้วยนะคะ ทางฝั่งของประธานสภาประชาสังคมชายแดนใต้ก็ยอมรับเลยนะคะ ว่าภัยพิบัติในพื้นที่รุนแรงแบบนี้การยื่นมือเข้ามาของภาคประชาสังคมมีส่วนสำคัญจริงๆค่ะ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่ใช้สนับสนุน เพราะหลังน้ำลดเนี่ยโจทย์ใหญ่คือการฟื้นฟูผลกระทบนะคะ โดยเฉพาะชาวบ้านกลุ่มเปราะบางที่น้ำท่วมเข้ามาซ้ำเติม อีกหลายๆปัญหาที่พวกเขาเจอในชีวิตเนี่ยก็มีมากอยู่แล้วนะคะ พอมีน้ำท่วมเข้ามาซ้ำเติมอีกก็น่าจะเป็นอีกปัญหาใหญ่หนึ่งเหมือนกันค่ะ
แต่นี่เราก็ต้องดูต่อไปว่า ในระยะยาวนั้นนะครับซึ่งชาวบ้านที่มันมีความ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางเด็กกำพร้าหญิงม่ายอะไรต่างๆซึ่งเขาเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ย พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องดูตามไปดูนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เรายังมีประเด็น ปัญหาความขัดแย้งอะไรอันนี้อยู่เนี่ยอันนี้ชาวบ้านก็จะยิ่งมีความรู้สึกเป็นทุกข์นะครับ เราก็ต้องทำงานเขาเรียกบนเงื่อนไขที่เปราะบางนะครับอันนี้เราก็ต้อง ผมคิดว่ามันก็ต้องทำงานอีกยาวนะครับ
มีคุณผู้ชมหลายคนนะคะ ส่งข้อความบอกเป็นกำลังใจให้คนใต้ด้วย